แม่นอยู่ในภูมิใด ให้เจ้าเงียงหูหน่อย ให้เจ้ามาหาพวกข่อยผู้ทำบุญหนุนส่ง
ที่ว่าได้บ่แต่เช้าเนี่ยท่านสิไปได้บ่ ว่าที่ว่าได้บ่แต่เช้าบ่นี่
อานิสงส์ส่วนนี้
ลงรถมากับว่าว่าโดนเนาะ
หลายหน่อยก็ส่วนเอาเด้อพ่อเอ้ย
มี นั้นว่าความตาย ตายโทมเดียนเนื้อเสียนา คนทุกคนทุกทั่วหน้าทั้งวินกะบอมมีสื่อว่าความตายนี่กันแนวเนถาวรคือคำสอนที่ตรัสจริงเที่ยงตรงอยู่คือข่าวบ่ ตายนุ่มกะตายเท้าบ่ตายเหงากะตายผากจากกันไปคนละกามแสนเกินกะบ่เห็นนอพอน้อง คือคุณพ่อ นิพนธ์ศรีละวงนี่ละตายจากลูกจากเต้าของเจ้าบ่เต้ามัง โลดบ่คือเฮาไปขาเงินตราปฏิเรื่องยังอุบานูคืนว่าที่กับเต้าคงมาได้ดอกไม้ได้ บาดบาคุณพ่อนิพนธ์ศรีละวงตายไปแล้วบ่เห็นคืนมาบอกข่าวลูกเงนู
เสียงดีอยู่นะ มาแถมสมพานเด้อ
มาแถมสมภารเด้อ
พานเด้อ
ค่อยลูกและเต่าค่อยทาพอเตตัง พอเมียคน
ยังไห้ไหมล่ะ
ที่เจ้าสั่งไปวังวัง บ่เลี้ยวลางคืนมา สั่งลูกนี่หนู กันเบิ่นสังกายโอ้ดพ่อดอกสังกาย ป้าแต่ลูกกันเจ้า ที่แหลมละกำอกหาความสุขบ่มีเลยตั้งแต่พอนี้พ้นตายไปนานลำโตกลางคือลูกเจ้าฝันเห็นนา
มาแล้วพอได้เอิ้นดวงวิญญาณลังออกมาจากกอไผ่
ตื่นขึ้นมากินหอดพอ
พ่อเอิญวิญญาณวิญญาณกลับมาเลย
โอเลนเท ที่พอใจ เหลนของที่พ่อใส่ บายแล้วก็ได้ไว้
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ในตอนนี้
แกสมภารเด้
กันสิพอนอกกล่าวอ้างเอิ้นดวงวิญญาณ
อ สาธุมาแล้วเอาตามมาทำเอกตาเด้
ผ่านทำไมผู้คนจากโลกมนุษย์ตาย
พนนพ้น
เอ้ยพระใสเป็นก่อนแหล่สนวนคำเกินอ่านบอกไปยังดวงวิญญาณ
สี่สิบบาท
คุณพ่อนิพนธ์ศรีละไม่ทราบรู้เดียวนี้จงรับฟังว่าพ่อลูกเต้าเพิ่นตั้งสร้างความกุศลหา ให้เฝ้ามาโมทนาส่วนบุญคุณทานดวงวิญญาณแม่นอยู่ฝากฝากกำไฟเก่าเกี่ยวให้เจ้าเที่ยวตั้งหาลงมาทั้งที เนาขีประมาณแดนใดเอ้ย ก็แล้วแต่ เหียบนที่ป่าแหล่ได้ยินแล้วอย่าอยู่โดด ถึงอยู่ไกลยิ่งล้นละโลโลกาฟังเสียงจากตามาอยู่เมืองพุทธี สาธุ สาธุ ตีข้อง สาธุดี
คล้องอยู่ใส่คล้อง
คล้องคล้องพี่เกม คล้องคล้อง
ตีคล้องกันไหม
เฮดวงวิญญาณพอดีคนศีลวงขันละว่าอยากโกงให้เตียนตรงลงมา ว่าอยากพี่น้องของเจ้าไปนำเอาเทียมว่าตัวแพ้พื้นผา อาหาร ก็ได้ เต็ง
ประยุทธ์น้อย
พร้อมตั้งเงินบาทแบ่ได้ทำสร้างเราแต่งหา พวกลูกเต้าทั่วตกนาได้สร้างก่อบารมี เพื่อเป็นคุณความดีต่อไปภายหน้า ด้วยไรขั้นตนเจ้าพอ นี้พ้น ผู้ตายไปพระธาตุฝากแต่ความพี่น้องเจ้าไปนาอยู่บ่สง โอ้ในเมื่อนี้พ่อลูกเต้าของเจ้าได้สร้างความกุศลหา ให้พ่อมาโมทนาส่วนบุญคุณทานว่าสาธุ
สาธุเด้อ
ดวงวิญญาณคุณพ่อนิพนธ์ศรีละวงศ์ขันละพ่ออยากโค้ให้แทนจงลงมา ว่าอยากพี่น้องของเจ้าไปนำเอาเทพว่าตัวแพ้พื้นผา อาหาร ที่เปิ้นกะแต่งความตื่นบาดแปลงในตำสนุกแต่งหาพวกลูกเต้าทั่วทุ่งนาได้สร้างความบารมีเพื่อเป็นคุณความดีต่อไปภายหน้าด้วยไรขั้นตนเจ้าพอดีพ้น
มาเด้อพ่อแดงเอ้ย
เฮียผู้ตายไปพัดผ้าฝากแต่ความพี่น้องเจ้าไปนาอยู่ว่าสง โอ้ดวงวิญญาณพอดีพ้นหรือเล่าไปยืนหายกลางไปเอ้ย อยู่ในป่าขึ้นมาจากแก้มเจ้า ขึ้นมาข่าวดอกอยู่เฮือน ตัววิญญาณมาหอดหอยพอกายกลัวมา มาหอดให้หอดได้เจ้ากายกลัว ขามมาหอดเลี้ยงกันน้องน้ำใส่งามงาม ให้ลอยลองให้มือญาติพี่น้องของเจ้าทำบุญสร้างอุทิศน้ำยา พาบัวมากกว่า เหลือหมูพาบานอย่ารอนานค่อยได้แต่งตามค่อยต่อนจังว่ามามาถอนมีแนวกวงไปพา ว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อแดงเอ้ย
เย่กันจะมอแล้วอย่าไปวนเวียนลอยอยู่ตามเจ้าสายห่วง อย่าไปมัวเมาเล่นเดียวตะเวน มันสิคำมาฟังลำบอยสิริชัยเด้อพี่น้องมาแล้ว กูสู้คนนา ว่ามาเด้อ เอ เอ
เอิ้นหาพ่อแดง
โอ
หลวง้พ่อเจ้าคุณมาพอดี
ย เอ น้อง น้อง
ขอเชิญเทพอยู่ใน